คนละครึ่ง plus เฟส2ลุ้นรีเทิร์นอีกครั้งครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับตอนนี้เราก็คงทราบแล้วนะว่าที่นายกรัฐมนตรีก็คือคุณหนูหรือว่าคุณอนุทินนะครับซึ่งโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2นั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางพรรคภูมิใจไทยนะครับตั้งไว้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียงซึ่งแน่นอนครับก็จะมีการนำคนละครึ่งกลับมาใช้หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่รอโครงการนี้เตรียมรอได้เลยนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งนี้นะครับหลักเกณฑ์เนี่ยอันนี้คือเบื้องต้นนะยังคงเหมือนเดิมอายุ 16 ปีขึ้นไปนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับและต้องไม่ใช่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายปัจจุบันและต้องไม่เคยถูกระงับสิทธิ์ในโครงการเดิมนะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวรอในเรื่องของเงินว่าคนละครึ่ง plus เฟส2เนี่ยจะได้รับคนละเท่าไหร่แล้วก็จะมีการแจกเมื่อไหร่วันไหนนะครับหรือว่าจะมีการลงทะเบียนอย่างไรตอนนี้เนี่ยต้องรอนะครับให้จัดตั้งรัฐบาลให้แล้วเสร็จนะครับแล้วจากนั้นก็จะมีการเข้าประชุมครม.ชุดใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นและเราจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใครที่รอโครงการคนละครึ่งคอมเมนต์มาว่ารอใต้ล่างได้หากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตาม Facebook Page และ TikTok ข่าวสตางค์มีเดียใครที่เพิ่งดู YouTube ครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องสตางค์มีเดียแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ทุกวันแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ